สวัสดีครับ คลิปนี้นำเสนอปั๊มน้ำ 12 โวลต์ใส่กับโซลาร์เซลล์ได้นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำที่ทำงานที่ 9 โวลต์ถึง 14.4 โวลต์ หมายความว่าก็สามารถเอาไปใช้กับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตได้นะครับ กรณีที่คุณมีแบตโซลาร์เซลล์อยู่แล้วก็สามารถเอาตัวนี้ไปต่อได้ แต่ต้องเช็ค BMS ก่อนนะ BMS ต้องสามารถจ่ายไฟได้มากกว่า 6 แอมป์นะครับ จริงๆ 5 แอมป์ก็ได้หรือ 6 แอมป์ก็ได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ สามารถเอาไปเชื่อมต่อได้เลยก็จะมีเบรกเกอร์ตัวหนึ่งอัตโนมัติก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมจะเอามาใช้รดน้ำต้นไม้ ก็ถือโอกาสเอามารีวิวให้ชมด้วยเลย ผมสั่งซื้อมาในราคาไม่กี่ร้อยนะครับ ใช้งานได้ดีทดสอบแล้ว ตัวนี้เป็นยางนุ่มๆ สามารถที่จะขันติดกับโต๊ะก็ได้ ผนังก็ได้นะครับ ก็จะมีน้ำเข้าน้ำออก สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ ฝั่งหนึ่งจุ่มลงน้ำอีกฝั่งหนึ่งก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ หรือเอาไปใส่ตุ่มก็ได้นะครับ ตัวนี้ท่อที่ใช้ก็จะเป็นท่อสายยางขนาดนี้เขาให้ขั้วมาด้วยนะครับขั้วตรงนี้ก็สามารถซื้อ สายยางที่เป็น3/8ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเขียนไว้ว่า3/8นะครับ ก็คือ 3 หุ่นนะ จะเล็กกว่าครึ่งนิ้วนะ ก็สามารถซื้อท่อที่เป็น3/8มาใช้ได้เลย เวลาใส่ท่อก็คือสวมเข้าไปเฉยๆ สวมเข้าไปเขาก็จะล็อกแบบนี้นะครับ นี่คือล็อกแล้วนะ ยัดเข้าไปให้สุดก็ใช้งานได้แล้ว นี่เป็นระบบของเขา ถ้าเกิดต้องการจะดึงออกก็กดเข้าไปนิดนึงก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่คือหลักการของสายยางประเภทนี้ แล้วก็ท่อประเภทนี้ ตัวล็อกท่ออัตโนมัตินะครับ เราก็เอามาใส่ แล้วก็น้ำเข้าฝั่งหนึ่งออกฝั่งหนึ่งนี่คือหลักการของปั๊มน้ำนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็ลังเลอยู่ว่าจะเอามาเชื่อมต่อกับแบตโซลาร์เซลล์ชุดนี้ดีไหม หรือจะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นนะครับ แล้วก็ผมก็จะมีไอเดียที่ผมมีระบบโซลาร์เซลล์เดิมอยู่แล้วเป็น 220 โวลต์แปลงอินเวอร์เตอร์มา ผมก็จะอะแดปเตอร์ตัวนี้ไปใช้งานนะครับ คิดว่า อะแดปเตอร์ตัวนี้รับไฟมาจากระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งแปลงเป็น 220 โวลต์แล้ว โดยการควบคุมผ่าน Sonoff Basic ตัวนี้นะครับ Sonoff Basic ก็จะทำหน้าที่เป็นเบรกเกอร์หรือเป็นสวิตช์นั่นเอง รับไฟมาแล้วก็ตั้งเวลาได้ สามารถควบคุมผ่านมือถือได้ ตั้ง inching ได้ ผมจะตั้งเป็น inching เพื่อที่จะบอกว่า ให้รดน้ำต้นไม้เวลาไหน หลังจากรดแล้ว เปิดเครื่องปั๊มทำงานแล้วก็นับถอยหลัง 5 วินาทีก็ให้ปิดแบบนี้ก็ได้นะครับ inching สามารถทำงานได้เต็มรูปแบบเลย ตัวนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับ Sonoff Basic ก็สามารถสั่งซื้อได้ เดี๋ยวผมจะใส่ list ของอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ไว้ใต้คลิป สั่งซื้อมาทำได้เลยนะครับ นอกจากนี้ผมก็มีตัวนี้ซึ่งเป็นตัวแปลงนะครับ ผมซื้อสายเล็กมาเส้นหนึ่งก็จะแปลงแยกออกมา หลังจากที่ออกมาเป็นท่อใหญ่ตัวนี้3/8แล้ว ก็จะออกมาเป็นท่อเล็กด้วยนะครับ ออกมาเป็น2นะ แบบนี้เลยนะครับเนี่ยพอดีกันเป๊ะเลย เอาไปใช้งาน 2 จุดนะครับ ผมก็จะลากออกมาแล้วแปลงเป็น 1 คู่ เข้าฝั่งนี้ออกฝั่งนี้เป็น 2 เส้น ไปรดน้ำต้นไม้ 2 กระถางแบบนี้ก็ได้นะครับ วิธีการใช้งานปั๊มที่เป็นปั๊ม 12 โวลต์แบบนี้ก็สามารถที่จะเสียบอะแดปเตอร์เข้ามาได้เลย เขาจะมาในลักษณะที่เป็นสายดำแดงนะครับ เราสามารถแปลงตรงนี้เป็นแจ็คตัวเมียเป็น DC 12 โวลต์ได้เลย DC ตัวนี้เอามาจาก โซลาร์เซลล์ก็ได้ แบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ 12 โวลต์ที่เป็นลิเธียมฟอสเฟตก็ใช้งานได้เลย ผมก็ใช้วิธีอะแดปเตอร์ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมจะเอาไป ไว้ในอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฟ 220 โวลต์แปลงมาจากระบบโซลาร์เซลล์เป็นอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาเป็นแบบนี้ Sonoff Basic อยู่ในนี้นะครับ Sonoff Basic ผมเชื่อมต่อเข้ามาแล้ว ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่เคยเชื่อมต่อ Sonoff Basic แนะนำให้ไปดูคู่มือการเชื่อมต่อการตั้งค่าก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นแอป eWeLink นะ ผมเชื่อมต่อเข้ามาแล้ว ถ้าเกิดเปิดใช้งาน ลองสังเกตดูไฟนะครับ กดเปิด ไฟเขาก็จะเป็นสีแดง นี่คือทำงานแล้วนะ ปิด ไฟก็จะดับนะครับ ตรงนี้ไฟดับสักพักหนึ่งไฟตัวนี้ก็จะ dimming ดับไป ไม่มีไฟแล้วนะครับ นี่คือหลักการทำงาน สามารถควบคุมตั้งเปิดปิดผ่านมือถือได้ ส่วนผมเนี่ยจะใช้อีกแบบหนึ่งก็คือ ผมจะตั้งเป็น inching mode นะครับ inching mode ก็คือเป็นการตั้งเพื่อให้ทำงานแล้วก็ดับ ในเวลาที่ต้องการนะครับ Sonoff Basic มี inching mode อยู่ก็คือหลังจากที่ เราสั่งเขาเปิดแล้ว เขาจะดับเอง หลังจากผ่านไป 5 วินาทีนะครับ นี่ผมตั้งเอาไว้แล้วนะ ในการตั้งค่าหน่วงเวลานะครับ เดี๋ยวลองสังเกตผมจะเปิดนะ สังเกตดูไฟสีแดงตรงนี้นะครับ ดับแล้ว 5 วินาทีดับแล้วนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนผ่านมือถือด้วย นี่คือครบลูปเราก็จะรู้ว่ามีการสตาร์ทรดน้ำต้นไม้ นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อกับปั๊มน้ำเลยนะ แต่ยังไม่มีระบบน้ำนะครับ ถ้าเราตั้งเวลาเขาก็จะเปิดแล้วก็นับถอยหลัง 5 วิดับนะครับ หรือเรา manual ก็ได้ นึกอยากรดน้ำต้นไม้ประมาณบ่าย 4 โมงก็กด เนี่ยครับ ปั๊มน้ำทำงานแล้วนะครับ เนี่ยเขาก็ดับแล้วนะครับ 5 วินาที เอาใหม่ครับ นี่นะครับ เพราะว่าน้ำยังไม่มีเสียงปั๊มก็จะดังนิดนึงนะครับ นี่คือวิธีการใช้งานปั๊มที่เป็นลักษณะนี้ ตัวนี้เป็นยี่ห้อกูดปั๊มนะครับ ใช้งานกับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตได้เลย ผมชอบตรงนี้แหละ ขึ้นอยู่กับคุณนะว่าคุณจะเอาไปใช้กับแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์หรือว่าจะแปลงจากไฟบ้านมาก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียเท่านั้น สามารถสั่งซื้อมาประกอบแบบผมใช้งานได้เลย ยิ่ง Sonoff Basic ครับ ใช้ค่อนข้างดีเสถียรมากๆนะครับ ผมติดตั้งใช้งานจริงแล้วตามนี้ก็จะเห็นสายยางด้านล่าง ซึ่งเชื่อมขึ้นมายังปั๊มด้านบน แล้วก็ออกไปทางซ้ายเพื่อที่จะไปรดน้ำนะครับ ตอนนี้ติดตั้งแล้ว แปลงเป็นสายดำคู่นะครับ ก็จะออกมาที่ต้นชุงเช่าแล้วก็ไปยังต้นวาสนาด้านในนะครับ แต่ว่าผมเอามาห้อยไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะทดสอบนะ จะมี 2 ทางออกทางเข้า1นะครับ เดี๋ยวจะ ลองเปิดทดสอบนะครับ ในการทดสอบใช้งานก็เราสามารถที่จะเห็นน้ำไหลออกมา 2 ท่อแบบนี้ได้เลย ท่อหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งอัตราการไหลก็จะใกล้เคียงกัน ถึงแม้ว่าสายจะยาวต่างกันนะครับ ผมก็รู้สึกว่าโอเคดีนะ พอ 5 วิเขาก็ปิดนะครับ แบบนี้เลย เราจะเปิด manual ปิด manual ก็ได้ แต่แนะนำว่าให้เปิด Inching Mode เอาไว้ เผื่อกรณีลืมนะครับ การใช้งานโดยทั่วไปก็ถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับ เชื่อมต่อตั้งค่าติดตั้งง่ายมากนะครับ ลองอีกทีนึงนะครับ เปิดใช้งานก็จะดึงน้ำขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็สักพักก็จะหยุดเองนะครับ ท่านใดที่ต้องการอุปกรณ์ทำตามนี้ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยตามลิงก์ใต้คลิปและตามตะกร้านะครับ